มีเพื่อนๆถามอาจารย์ทยามานะคะ ว่าการใช้ Kittl เนี่ย ถ้าเราเอารูปภาพของเขาเนี่ยมาใช้ในการออกแบบแล้วก็ใช้เพื่อการค้าหมายถึงการพาณิชย์เนาะคือเอามาทำซ้ำขายเนี่ยได้ไหม อาจารย์บอกอย่างนี้ ถ้าเราจ่ายค่ารายเดือนหรือว่ารายปีเนี่ย แล้วแต่ที่เราสะดวกเนาะเราจ่ายให้เขาแล้วเนี่ย เราสามารถใช้รูปภาพของเขาใช้ artwork ใช้งานของเขาเนี่ยได้เลยนะ ข้อแม้อย่างเดียวก็คือว่าเอามันมา modify ก่อน ถ้าเป็น template ตัวหนังสือที่เขาเรียงลำดับ element ไว้เนี่ย เราก็เปลี่ยนคำพูดอะไรแบบนี้ไป เพราะว่าเขามี AI ช่วย support นะ คือมันเป็นอะไรที่มันสะดวกสบายมากนะคะ ทุกวันนี้ในงานออกแบบนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นรูปภาพเนี่ย พวก element อะไรเนี่ย ก็ปรับเปลี่ยนสักเล็กน้อย ให้มันไม่เหมือนเดิมเด๊ะๆอะค่ะนะ อย่างนั้นก็คือเอาไปใช้เพื่อการค้าการพาณิชย์ได้นะคะ แล้วที่สำคัญแบบของ Kittl อ่ะมันถูกใจอาจารย์มากเลยนะคะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆนะคะ อาจารย์ทยาก็เลยพาพวกเรามาออกแบบด้วยเลยนะ ด้วยการใช้ Kittl นะ ปกติแล้วในการออกแบบนะ ตามเทศกาลเนี่ย เราจะต้องออกล่วงหน้าอย่างน้อย 2 เดือน ใช่ไหมซึ่งพอเราไปดูในตาราง วันสำคัญของที่อเมริกา ก็จะเป็นวันอะไร วันพ่อนะคะอาจารย์ทยาก็เลยไป search นะ ไปลองดูให้มันใช่ไหมนะ ถ้าเรามาที่ Google Trend นะคะ อาจารย์ทยาไป search ไปแล้วคำว่า dad shirt นะคะเนี่ย คือมันจะขึ้นนะ มีช่วงขึ้นนะคะ ตั้งแต่เดือนเมษถึง June นั่นหมายความว่าเราต้องเตรียมออกแบบ dad shirt ได้แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พวกคำ keyword เหล่านี้ค่ะ คน search กันเยอะมากนะ อย่างคำว่า dad shirt for Father's Day นะคะ dad girl dad shirt เนี่ยคำเหล่านี้ค่ะ มีคนค้นหานะ แล้วก็เป็นอันดับด้วย ถ้าไล่ลงมาด้านล่างเนาะ เห็นไหม dad shirt เนี่ยขึ้นมาเยอะมากนะคะ แล้วก็ได้คำนี้มานะ ทีนี้ขั้นตอนของเราได้คำละอ่ะใช่แน่นอนละ dad shirt เนี่ยมาแน่นะ ทีนี้เราจะทำ artwork ที่เป็นเกี่ยวกับ dad อาจารย์ทยาจะไปที่ Kittl นะคะ ให้ AI ช่วย generate คำ quote ขึ้นมานะคะ ไปที่ Tool เหมือนเดิมนะคะ ที่เคยสอนไว้เนาะ Quote Generator นะแล้วก็ generate quote ซึ่งอาจารย์ทยาได้ไอเดียมาว่าเป็น Dad Father Day นะ แต่ว่าเป็น Dog Dad ก็คือคุณพ่อที่ชอบสุนัขนะหรือถ้าใครมีไอเดียอย่างอื่นก็ลองทำตามอาจารย์ทยาหรือว่าให้มันผิดแผกไปหน่อยก็ได้นะคะอาจจะเป็น Father Day พ่อที่ชอบแมว พ่อที่ชอบ Creative หรือว่าเนี่ยมันมีงานอดิเรกมากมาย หรือถ้าคิดไม่ออกจริงๆเนี่ยพ่อที่ชอบ Coffee ก็มี ถ้าคิดไม่ออกจริงก็เป็น Father Day Dog Dad นะอาจารย์ทยาใช้คำว่า Dog Dad นะคะ Continue ไปโลดไปเลยนะคะ แล้วก็อยากได้อะไรที่แบบฮาๆขำๆนิดนึงนะ แล้วก็ คำ search ไม่ใช่คำ search คำ quote ประมาณ 5-8 word นะคะคลิกที่นี่แล้วก็ generate ให้ generate ช่วย อาจารย์ทยาได้มาแล้วนะ ก็คือชอบใจคำนี้ pawsome dog นะ มันเหมือน awesome แต่ว่าเขาใช้เล่นคำนะคะ เป็น paw paw แปลว่า อุ้งมือเนาะ อุ้งมือ แมวอุ้งมือหมา pawsome dog dad at service โอเค น่ารักดีนะคะ แล้วก็อาจารย์ทยาเอาคำนี้ไป search แล้วนะคะที่Merch Informer นะคะ เห็นไหม Pawsome dog dad at service save นะคะ สามารถเอามาใช้ได้ ถ้าคำไหนใช้ไม่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่อันนี้ใช้ได้ก็คลิกติ๊กถูกนะ ความหมายก็คือใช้ในเสื้อในแก้ว ในกระเป๋าใน category ของเขาได้นะคะ ฉะนั้นมาเลยค่ะ มาเริ่มกันที่งานออกแบบ จันทยาจะไปที่ออกแบบ T-shirt นะคะ แล้วก็ตรงนี้พิมพ์มาเลย golden retriever dog นะ dog dad อ่ะลองดูซิมีไหมมี dog dad ไหม dog daddy อ๋อ มาแล้วอชอบแบบไหนดีนะคะ ก็มีแบบให้เลือกนะ เราก็ลองเลือกดู แต่ว่าที่อาจารย์เทย่าติดใจก็จะเป็นอันนี้ เดี๋ยวอันนี้นะคะ อาจารย์เทย่าชอบแบบนี้เลือกมาแล้วนะ แต่ว่าอาจารย์เทย่าจะไม่เอารูปเจ้าหมาบูลด็อกเนาะ เพราะว่าชอบแบบเขาแหละ แต่ว่าเราจะทำสองแบบ อาจารย์เทย่าจะทำสองแบบให้ดูนะคะ แบบแรกนะอาจารย์เทย่าจะไปหา อันนี้เราได้คำของเรามาแล้วเนาะ เราจะเขียนว่าอะไร คำที่เราไป search มาเนาะ pawsome dog dad at service นะคะอาจารย์เทย่าคือจะสอนวิธีที่มันง่ายมากเลยในการออกแบบนะนี่ โอเค แล้วก็แปะไปเลยนะ service เมื่อกี้เขาเป็นตัวหนังสืออะไรนะ pawsome dog dad at service เห็นไหมก็เดี๋ยวมาปรับ curve นิดนึงนะ edit transform เอาให้มัน เดี๋ยวเราปรับทีเดียวดีกว่าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องอันนี้ก็เป็น dog dad นะคะ อันนี้แล้วก็ comma อ่ะ แล้วก็วรรคนะคะ dad โอเค ได้ละ ยังไม่มีรูปเลยจ้า จะไปหารูปภาพมาใส่นะ หาดูซิว่า element มันถูกใจเราไหมนะคะ ก็จะเป็น golden retriever มีคนหาด้วยนะคะรูปหมานี่ก็น่ารักดีนะคะ โอเค ได้ไหมพอได้อยู่เนาะ โอเค อ่ะ โอเค เห็นปะก็น่ารักดี ชมตัวเองด้วยนะพวกเราก็อย่าลืมชมตัวเองนะ เพราะว่าจริงๆงานศิลปะเนาะ มันไม่มีถูกผิดนะคะ เราก็แค่ทำแล้วถูกใจใครหรือเปล่า เห็นปะอ่ะ อาจารย์เทย่าได้แบบมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็ลากนิดนึงให้มันอยู่กึ่งกลางนะคะ พวกเราสีอะไรเราได้หมดแล้วเนาะ โอเค ทีนี้มาดู layer ตรงนี้นะคะ เรากดที่ layer ตรงนี้เนาะ เราไม่อยากให้ไอ้เจ้าที่มันเป็นสี เขาเรียกอะไรอะ สีทำให้มันเหมือนภาพเก่าค่ะ มันไปอยู่ในพื้นหลังด้วยนะคะ เราจะเอาให้มันแปะแค่ตรงด้านหน้านะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะ clip content คลิกตรงนี้ก่อน มันจะหายไปเห็นไหมมันจะไปแค่ปรากฏอยู่บน เนี่ยตรงดาวหรือว่าตรงตัวหนังสืออะไรแบบนั้นนะคะโอเค เสร็จแล้วหนึ่งเนาะ แล้วเราก็มาเซตนะคะ ว่าเราจะเอาเท่าไหร่พิกเซลในการ เซต 4,500คูณ5,400โอเค โอเค มันจะได้แบบนี้นะคะ พอเราปรับแล้วเราก็แค่ crop นะคะ อย่าให้มันหนีออกจากกันเนาะ เพราะว่าเราอุตส่าห์นั่งทำมาตั้งนาน เราก็แค่ แหวกมันนะ โอเคปะก็จะได้ภาพแล้วก็ขยายใหญ่นิดนึงเนาะ ก็ได้ละ เอาละ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวปรับลงมาหน่อย จะได้เห็น โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะ เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนชื่อนะคะ ว่าเป็นชื่อของเรา ซึ่งอาจารย์แนะนำว่าเราต้องเอาคำ keyword นะคะ ที่คนค้นหาเนี่ยมาตั้งชื่อนะคะ นี่คือเทคนิคนะ เพราะว่า เวลาคน search เนี่ยจะมาเจอรูปของเรานะคะ ก็เรียบร้อยไปหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดนะคะ โดยมั่นใจว่าไซส์เป็นอะไรที่เราต้องการแล้วก็ DPI อย่าลืมนะคะ ต้อง 300 เนาะ โอเค อีกส่วนหนึ่งก็คือ remove background ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลย เราก็ได้ภาพไปใช้แล้วเรียบร้อย 1 ภาพนะคะ โอเค อ่ะ มาต่ออีกแบบหนึ่งนะ ทีนี้เราก็อยากใช้แบบนี้แหละนะ แต่ว่าอาจารย์ทยาจะพาพวกเราไป create artwork โดยใช้ AI นะคะ ไปที่นี่นะคะ Kittl AI นะคะ แล้วเราก็คีย์ ว่าเป็น สมมุติเป็น Golden Retriever เหมือนเดิมเนาะ ดูซิว่าเขาจะ create อะไร ลองให้เขา generate ภาพขึ้นมานะคะ โดยใช้ watercolor นะคะ สีน้ำ แล้วก็ generate image ขึ้นมา เอาละมาลุ้นกันซิว่ารูปภาพจะเป็นยังไง ได้มาแล้วเป็นรูปสีน้ำนะคะ ถูกใจไหมพวกเรา ถูกใจนะ ถูกใจอาจารย์ทยานะคะ อาจารย์ทยาโอเคเลยแหละกับรูปนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ทยาจะใช้ AI ในการ remove background นะคะ มันเข้ากันไหมนะ <laughs> ลองดู ถ้าพื้นดำไหนลองดูพื้นดำซิ ถ้ามันไปอยู่บนพื้นสีดำ โอเค ได้ไหมนะ อาจารย์ทยาจะแหวกมาก่อนนะคะ เราเอารูปไปอยู่ เอาตัวหนังสือขึ้นมาอยู่ด้านหน้าเนาะ เราก็ forward นะ โอเค best ever โอเคไหม ได้ไหม เข้ากันไหม โอเค ก็ลองดูเนาะว่าได้ว่าถูกจริตเราไหมนะคะ เพราะว่าเราก็ ออกแบบของเราไปเนาะ เห็นไหม อันนี้ก็ให้ AI generate ภาพให้นะคะ หรือว่า ถ้าใครมีไอเดียอยากจะให้ generate ภาพเป็น แบบไหนนะ เขาก็ทำให้เราได้หมดนะ อันนี้อาจารย์ยาใช้แบบที่เป็นสีน้ำนะคะ โอเค ก็ได้มาแล้ว Possum Dog Dad at Service Dog Dad Best Dad Ever เห็นปะก็ได้มาแล้วอีกแบบหนึ่งเห็นไหม ก็ไม่ยากนะคะ แล้วก็ไปดูซิว่าถ้าคนใส่เสื้อของเราเนี่ย เสื้อตัวเนี้ย imagine หน่อยว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงหรอนะคะ ได้เรื่องได้ราวไหม ดูซิ อ่ะ น่ารัก ชมตัวเอง <laughs> มีแสงรัศมีออกมาด้วยเห็นปะ <laughs> โอเค ได้แล้วหรือว่านะคะ จะให้มีคนมาใส่ อ่ะ เราก็เลือก mock up ดูซิ ให้คนใส่ hoodie หรือว่า dog dad พ่อก็น่าจะแบบคมคมเข้มเข้มหน่อยไหม dog dad ลองดูซิ ว่า work ไหมนะ คุณพ่อใส่ tank top ใส่เสื้อกล้ามนะ มีสีเห็นปะโอ้โห เท่อะเท่ระเบิดนะ โอเค แล้วถ้าเราอยากดาวน์โหลดรูปนี้ไปใช้นะคะ ในการค้าก็ทำได้นะคะ อย่าลืมนะ รูปในนี้เรา create แล้วเราก็เอาไป modify แล้วเราก็เอาไปขายใช้ต่อได้เพื่อการค้าได้นะคะ โอเค ก็กลับไปนะคะ ก็ดาวน์โหลดเหมือนเดิมเนาะ process เหมือนเดิม สิ่งที่สำคัญเลยก็คือ DPI เราอย่าลืมนะ แล้วก็ดาวน์โหลดโดย remove background นะคะ อย่าลืมเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อน ขอให้มีความสุขในการออกแบบ แล้วก็สร้างสรรค์งานดีๆ ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆของเรานะ โดยเฉพาะลูกค้าที่อยู่ในอเมริกาหรือว่าต่างประเทศที่เราขายของให้เขานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย